ตอนนี้
นักวิ่งจะมาตอน สามทุ่มห้าสิบ น่าจะวิ่งตอนสี่ทุ่ม
ตอนนี้ทีมช่างภาพก็พร้อมจะไปใต้กบแล้วนะครับ ใต้เขียดนะครับ
เขาตอนนี้เขาเขาเขาไม่เปิดเขาไม่เปิดไฟพระธาตุครับตอนนี้
ตอนนี้กำลังท่าเข้าสะดือนะครับพอแล้วครับผม
พอแล้ว ฉีดมันมันก็ไม่ออกแล้ว
รับน้องนะเนี่ยเห็นตัวท่าไหมครับ เนี่ย ตอนนี้กำลังเข้าสะดือนะครับ เข้าสะดือจริง ๆ นะครับ ผม พี่หมอ
มันมันรู้สึกไงอ่ะมันคันเหรอ
อาหยิบออกมาแล้ว
ฉีดปะฉีดปะ
หมดกันท้อง โอ้สุดจริงๆต้อนรับแล้ว สวัสดีครับผมสำหรับวันนี้เราก็อยู่ใน การแข่งขันนะครับ The Perfect Shot Gen ที่สองนะครับของ Thailand by ยู ที เอ็ม บี นะครับตอนนี้เราอยู่กันที่ดอยอินทนนท์นะครับ จะสังเกตได้ว่านะครับที่ เราอยู่กันตอนนี้นะครับก็ อยู่ในช่วง รอบที่สองนะครับที่จะมาทำการถ่ายทำจริงนะครับวันนี้ก็ บอกได้เลยว่า ฝนตกหนักทั้งเลสนะครับ เดี๋ยวเรามาดู การแต่งกายของพี่ๆทุกคนกันนะครับ ยานะครับตอนนี้เริ่มหน้าตาเศร้าหมองกันแล้ว ตอนนี้ตัว ตัวแรงนะครับตัวแรง ตอนนี้เราอยู่ที่ป้าย ใต้สุดเอ้ยสูงสุดแดนสยามแล้วนะครับ เดี๋ยวเรารอมาถ่ายรูปหมู่กันนะครับ ตอนนี้เราก็อยู่กับหัวเรือใหญ่ พี่เอนะครับ
ปากปากสั่นแล้วเนี่ยตอนนี้ปากสั่นแล้ว
อันนี้ก็เป็นขากลับแล้วนะครับผม สำหรับทีมงาน The Perfect Shot นะครับ ตอนนี้ทั้ง ช่างภาพแล้วก็ นักวิ่งต่างพันกลับนะครับ เส้นทางนี้ก็ อยู่ในจกโหลกฟ้านะครับเดี๋ยวขึ้นมานะครับ แถวบ้านเรียกจกโหลกฟ้านะครับก็คือ บ่อดินเหี่ยวนะครับ นักวิ่งหน้าใส ไม่ไร้เดียงสาของเรา นะครับผม แคปชั่นวันนี้ เราจะส่งภาพ เพื่อนคู่มิตรพิษคู่ยากนะครับผม ตอนนี้เริ่ม ทางนี้เริ่มขึ้นไม่ได้แล้ว เดี๋ยวเราไปดูพี่บุญเอครับผม อันนี้น้าแตงครับผม ผู้เฒ่าเต่าน้อย ไอ้หนุ่มรองเท้าแดง แห่งบ้านชลบุรี
โอเค
ถ้าแดงไม่แดงแรงไม่มีนะ ไปแล้วครับผม ตอนนี้ อาหมอหมูนะครับผม กำลังขึ้นมา
ไม่มีมือถือ
ไม่มีมือด้วยซ้ำ โอเคครับผมเราก็เดินขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ สำหรับตอนนี้ก็ฝนตกตั้งแต่เริ่มทริปนะครับผม เราอยู่กับคนเชียงใหม่ หนุ่มวัยใสสไตล์ ultra trail นะฮะ ที่เด็ดเลย เป็นไงบ้างครับวันนี้ครับผม
<laughs> เดี๋ยวนะ ก็สุด สุดยอดครับ โอ้ฝนตกลงมาทางก็ลื่นเลย เป็นการ เป็นความท้าทายอย่างหนึ่งนะครับสำหรับวงการช่างภาพสายเทรล
ครับสำหรับข้างหน้าเราก็ จะเป็นจุด ที่อันตรายอีกหนึ่งจุดนะครับ ก็คือมันจะเป็นเหวนะครับ แล้วก็ มีไม้ล้มทับประมาณ สามถึงสี่ ต้นนะครับ แบบ ข้างในนู้นเลยนะครับ ก็ ค่อนข้างที่จะ ทำความเร็วได้ช้านะครับ แล้วก็ลื่นนะครับ เพราะว่าฝนมันตกนะครับ ดูนะครับป่า อย่างสวยงามเลยทีเดียวนะครับ ความสวยงามของป่ากับเม็ดฝน ตอนนี้ ตอนนี้เรามาดูช่างภาพกันกำลังข้ามกันนะครับ ช่าง นักวิ่งว่า เละแล้วนะครับ ช่างภาพก็เละไม่ต่างกันนะครับ ตรงนี้มันอันตรายนะครับ มัน ไม้ใหญ่นะครับ ล้มนะครับ แล้วเราก็ลื่นลงไปแล้วนะครับ แล้วก็เราต้องไป นะครับ ข้างหน้าก็เป็นอีกหนึ่งจุดนะครับ ที่ เป็นไม้ล้มทับกันนะครับ ป่าใหญ่มากนะครับโห บอกเลย ตอนนี้ก็ มีทั้งมุดนะครับ เลาะ ข้ามนะครับ ก็ แล้วแต่นะกำลังหาทางที่มันง่ายอยู่ ตอนนี้อัดเอกกำลังจะไปมุดรูนะครับ
ถ้าไปมุดใส่ดิ
เพราะว่า
รอดไม่ได้เพราะมันมีกระเป๋า
เออเขามิดมีกระเป๋ามุดได้ครับ ตอนนี้ก็อยู่เล็กๆ ตอนนี้ก็ เราก็จะทำการมุด แล้วก็ ส่วนผมจะไปยังไงดีครับผม ผมเลือกทางมุดดีกว่าครับผม เพราะว่า เราน่าจะไปได้ โอ้ เราเลือกทางมุดนะครับผม โอ้ มุดออกมานะครับผม โอ้โอ้ เลื่อนครับ โอ้ สุดยอดครับผม จังหวะนี้ โห สวยงาม บอกได้เลยว่า อุญุอาญามาก แล้วก็เราจะมามุดอีก หนึ่งรูนะครับ ความสมบัติสมบูรณ์ของเรา กูว่าแล้ว กูต้องเล่น ว้าย มันไม่มีไม้ trekking pole นะครับผม จุดยุทธศาสตร์มันเป็นอย่างนี้อยู่แล้ว โอ้ เลื่อนเป็นหนึ่งกรึบ ครับตอนนี้เราก็อยู่กับ บรรยากาศตอนกลางคืนนะครับของ พี่ๆช่างภาพนะครับ ที่กำลังจะทำการเตรียมถ่ายเวลากลางคืนนะครับ ช่วงนี้บอกเลยฝนตกหนักมากนะครับ ทั้งนอกนะครับ ทั้งพี่ๆนักวิ่งนะครับ แล้วก็พี่ๆช่างภาพนะครับ ก็ ตอนนี้ไม่อยากออกไปไหนแล้วนะครับ
ดูดูฝน
เดี๋ยวเรามาสัมภาษณ์ อ่าตัวแทนนักวิ่งครับเป็นไงครับวันนี้ครับ
โอ้โห เจนสองรอบนี้ทรมานมากเลยนะฮะ แบบว่า challenge สุดๆเลยฮะ
เจอมากับฝนจริงๆนะครับ อันนี้สั่งตรงมาโดยตรงนะครับ นักวิ่งจากขอบคุณจากทีมเชียงใหม่ด้วยนะครับ ตอนนี้สภาพแต่ละคน
ทำไมตอนทำไมตอนกลางคืนคนเยอะกว่าตอนกลางวันอ่ะ
มันหนาแน่นไงหนาแน่น
มันแน่นอนมันมีความหนาแน่นในตัวมัน
ตอนนี้ทีมอสุจัก
คุณจ้า
นี่ครับ แต่ละคนนะครับ นี่กล้องนะครับ มีอุปกรณ์ เดี๋ยวผมเอาเปิดไฟก่อน โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึง จะเป็น อุปกรณ์กันฝนนะครับ ทั้งหมดเลยนะครับ อ่านี่นะครับผม
ไอ้เหี้ยไฟมันไม่ไม่
อ่าแต่ละคนก็เตรียมมาเต็มที่นะครับ ผมบอกว่าเลยครับผลนั้นไอ้ร่มมันเนี่ยใช้ไม่ได้ผลนะครับลมเข้าทุกทางนะครับ โอ้น่าเอ็นดูนะครับ ตอนนี้เราอยู่กันที่ ยอดพระธาตุนะครับ ก็จะมีอ่า ความสวยงามนะครับ ของพระธาตุนะครับ ที่จะเห็นนะครับ แต่ว่าตอนนี้ฝนตกหนักมากเลย ต้องถามพี่ๆนักวิ่งก่อนนะครับ เป็นไงครับเห็นฝนขนาดนี้ไหวไหมครับ
ไม่ไหว
ไม่ <laughs> ไหวแล้วนะ
มาทำไม
ช่วงนี้เป็น
ถ่ายตรงนี้ได้ไหม
ถ่ายตรงนี้ได้ไหมนะครับ ผมงานเข้าผมแล้วนะ ตอนนี้ดูนะครับฝนหนักจริง ๆ นะครับ ช่วงนี้ ตอนนี้ทีมช่างภาพก็พร้อมจะไปไต้กบแล้วนะครับ ไต้เขียดนะครับ
เขาตอนนี้เขาเขาเขาไม่เปิดเขาไม่เปิดไฟพระธาตุครับตอนนี้ แล้วเรามาถ่ายเอาอะไรครับ
ตอนนี้ก็ถ่ายเอาพระธาตุครับ ถ่ายเอาพระธาตุครับผม บรรยากาศของพี่ๆช่างภาพนะครับ ตอนนี้ รวมตัวกันกับพี่ๆนักวิ่งเพื่อสร้างความอบอุ่นกันไปก่อนนะครับ บอกเลยครับ หนาวมากๆครับผม
อยู่ใกล้ๆกันนะ
ใช่ครับ พยายามอยู่ใกล้ๆกันไว้นะครับ
ผมยอมเดินขึ้นผาเงียบดีกว่านะ
เดี๋ยวต้องสัมภาษณ์ทั้งเป็นช่างภาพเชียงใหม่เป็นไงครับเชียงใหม่สภาพแบบนี้ครับผม
รอบนี้หนักเลยครับโอ้โหทั้งลมทั้งฝนนะครับ
ให้เดินขึ้นผาแง่แห้งๆดีกว่า
ตอนนี้จะเห็นได้ว่าเราอยู่ใต้อาคารแบบในมากนะครับยังมีละอองฝนเนี่ยแบบพัดเข้ามาแสดงว่าลมข้างนอกเนี่ย เยอะมากนะครับแล้วก็ถ้าเราไปหลังพระธาตุนี่บอกได้เลยเขาเรียกว่าสตอมแน่ๆนะครับ ตอนนี้พี่ๆช่างภาพกำลัง หาจุดมุมถ่ายรูปอยู่นะครับกับ ฝนอย่างหนักเลยครับตอนนี้ โอ้โหละอองฝนมากับลมนะครับแล้วก็ฝนหนักนะครับ ทุกคนก็เอ็นดูนะครับเอ็นดู แต่ละคนเตรียมพร้อมมาอย่างดีแต่ก็ เสี่ยงนะครับ มันหนักจริงครับผมตอนนี้ หนักนะครับแล้วก็ไม่มีที่จะอยู่นะครับตอนนี้ แล้วลมมันแรงนะครับ ได้ครับผม ลองร้องนี่ไอโอสองแสน ลงล่างก่อน ตอนนี้ก็มีทั้งน้ำพุนะครับ มีทั้งฝนครับ โอ้โห ก็มีพระธาตุนะที่มองไม่เห็นเลยครับตอนนี้ ฟ้าปิดมากๆนะครับ พี่ๆช่างภาพก็ใจสู้กันทุกคนนะครับตอนนี้โอ้โห ไม่รู้ว่าใครเป็นใครครับตอนนี้ บอกได้เลยว่า เปียกกันชุ่มฉ่ำนะครับ สุดๆนะครับตอนนี้ครับผม
เดี๋ยวนักวิ่งจะมาตอน สามทุ่มห้าสิบ น่าจะวิ่งตอนสี่ทุ่ม
ตอนนี้ครับเวลาเริ่มเปลี่ยนแปลงแล้วนะครับ ทางแอดมินได้แจ้งกำหนดการใหม่นะครับ กับสายฝน
อันนั้นพวกเราปะ
ใช่ครับผม
มานี่ก่อนมานี่ก่อน
สวัสดีครับช่างภาพสายลุย
หน้าตาแต่ละคนดูเศร้าหมองนะครับผมตอนนี้
ลุย
<laughs> อันนี้ล่มคิตตี้มากเลยนะตอนนี้
หนาว
<laughs> คุณนะ
ไม่ไม่ใช่ร่มคิตตี้ครับดูชุดชุดกันฝนคิตตี้ครับ
เออ น่ารักมากเลย